สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ ท่านเข้าสู่ช่อง YouTube เลือดบ้านนอกครับผม นี่ก็เป็นหญ้าเนเปียสับครับ เป็นมื้อ ตอนบ่ายๆตอนเช้าก็พาออกไปเดินมาครับ ขึ้นดอย ขึ้นดอยขึ้นเขาครับ พาไปกินหญ้า เดี๋ยวให้ดูท้องครับ ท้องปูดอยู่ฝั่งเดียวครับ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย หลังกว้างเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวพาไปดูแสนดีครับ แสนดีทำฮอร์โมน เมื่อวานเป็น เดย์ศูนย์ครับ ถ้านับ จาก เฮ้ยถ้านับตาม ตารางผสมครับ มันจะขึ้นไว้ให้ดูครับ เขาเริ่มนับ เดย์ศูนย์คือวันแรกครับ วันนี้คือ วันที่สองของการทำฮอร์โมน แต่เขานับเป็นวันที่หนึ่งครับ อีกห้าวัน จะฉีด พี จี ครับ ก็จะมีโปรแกรม ทำฮอร์โมนอยู่ ปล่อยเจ้าอินกินหญ้าไปก่อนครับ พาไปดูแสนดีก่อน กักแสนดีไว้ที่คอกครับ ไม่อยากให้เขาเหนื่อยครับ ตอนเช้าแม่ก็ตัดหญ้าเนเปียมาให้ครับ กินไปหมดละ เหลือแต่ต้นครับ บางต้นก็อ่อนอยู่นะ ปลาสับกินนี่ชอบมากเลย ขนกินแต่ต้น เดี๋ยวพาไปดูครับ พวกนี้ก็ออกไปเดินมาหมดแล้วครับ กินน้ำกินอะไรเสร็จแล้ว ผูกไว้ครับพักไว้ในคอกนี่แหละ อยู่ข้างนอกเดี๋ยวออกไปวุ่นวาย ขี้เกียจไปตามครับ ก็เป็น วันที่สองครับ ไม่มีอะไรผิดปกติครับไม่มีลูกแท้งออกมา มันก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับ แสนดีไม่ได้ตั้งท้องกับเจ้าหมื่นนะ ไม่ ต้องกลัวว่าเจ้าหมื่นแอบขึ้น แผ่นฮอร์โมนก็ยังอยู่ดีอยู่ครับ ติดดีอยู่จะมีหลุดตรงนี้หน่อยนึงไม่เป็นไรครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วติดอยู่ตรงนี้ อีกสี่ห้าวันก็ออกแล้วครับ หญ้าสัตว์กับแสนดีนี่เป็นอะไรที่ ลงตัวมากครับ ไม่ต้องห่วงเลย มีเท่าไหร่ก็หมดครับ หญ้าเนเปีย หญ้าเนเปียหญ้าแพงโกล่า หญ้าธรรมชาติทุกชนิดครับ กินหมดครับ ไม่เว้นแม้แต่ใบลำไย กินได้ทุกอย่างครับ ถ้าเขาท้องก็จะกินเยอะขึ้นครับ แสนดี อยากให้เขาท้อง ก็จะได้กลับมาอ้วนได้เร็วขึ้นครับ อืมอืม มันมีฝุ่นเข้าจมูกครับ เพราะว่ามันจะเป็นหญ้าเนเปียที่แก่ครับมันจะมีฝุ่นใบแห้งอยู่ ตอนก็มุดมุดมุด ก็ดีใจครับที่ไม่มีอะไรผิดปกติ ว่ามันเป็นการวางแผนที่ไม่ผิดพลาดครับ อีก สี่ห้า วัน ก็จะทำการฉีดยาแล้วก็ เลยอีกวันสองวันก็จะเป็นการ ผสมครับ ผสมเทียมนั่นแหละ ต้องขอขอบคุณแสนดีด้วยนะครับที่ให้ความร่วมมือ มีแมลงวันครับ รบกวนตลอดเลย เพราะว่าที่ข้างเคียงเขาเลี้ยงหมูครับ เดี๋ยวมาดูเจ้าพวกนี้กันหน่อย มีคอกก็ดีครับ เก็บเข้าในคอกหมดเลย ไม่เพ่นพ่าน ไม่ต้องก่อปัญหาครับ เจ้านี่นี่พาไปเดินนี่ โอ้ย ได้ยินแสนดีร้อง จะวิ่งตามอย่างเดียวเลยครับ วิ่งมาหา นี่ยังไม่ได้กินหญ้าสับนะครับ ท้องตึงแล้ว โอ้ย นายนี่ก็ไม่ยังไม่ได้กินครับหญ้าสับ ยังไม่มีใครได้กินครับคอกนี้ คอกนี้ช้าหน่อย แต่ก็สับเตรียมไว้แล้วครับ ตอนนี้ให้เจ้าอินกินไปก่อน คือ เขารู้นะว่าผมสับหญ้า ก็เลยตามตื้อหน่อย ได้กลิ่นหญ้าครับ ปีนกันอีกนั่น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  สนครับ ชนกันตลอดเลย สองตัวนี้ หัวมีแต่แผล ดื้อมากครับ แต่ไม่เตะ ดื้อนี่คือ ไม่ยอมให้จับบ้าง ถ้าออกไปเดินก็พยายามจะไป เดินไปเอง ไม่ยอมตามพวก แต่ก็อย่างว่านะครับ เขาเลี้ยงตัวเองครับทุกวันนี้ ดูไม่มั่งเออครับ เออเป็นที่เป็นทางครับดู ที่ผูกไว้นี่เพราะว่า เขาจะชน ชนนายครับ เขามีเขานะ ถ้าเขาชนเขาชนแรงครับ ผูกไว้ก่อนครับ เดี๋ยวให้หญ้าก่อน นี่ครับแม่ลูก มันฝาแฝดครับ ดู แฝดคนละฝาอย่างงี้เหรอ <laughs> แฝดครับดู คู่แฝด นี่นิสัยเหมือนกันนะครับ เดินมาเข้ามาจับจับดันดันดัน เหมือนกันเป๊ะครับ นิสัย นี่นี่ <laughs> นี่ นี่ หยอกครับ หยอก เฮ้ยอยู่ดีๆ อืมแมงวันครับ หนังหนาแล้วตอนนี้ กลับมาหนาแล้วครับหนัง ดู กระดิ่งยังไม่ได้เอาออกเลย เดี๋ยวกระดิ่งเอาให้ก่อน นี่แหละครับนี่แหละครับ หนึ่งดอก <laughs> ดีนะที่ปลูกไว้ครับ คนท้องคนไส้ครับขี้โมโหครับ เนาะ ใช่ไหม ฮะ อืม วุ่นวายกับ วัวเด็กนี่นะครับ แต่ตอนพาไปเดินนี่ก็ เวลาตามพวกทันก็กินหญ้าดีครับ ไม่มีปัญหาเรื่อง เลือกหญ้าเท่าไหร่ ขี้วัวก็ ใช้ได้ครับ ไม่ไม่ถ่ายเหลว เฮ้ย ยืนตรงไหนก็ไม่ได้ครับ อยากจะกินหญ้าเหลือเกิน แบบนี้นี่หญ้าหาเต็มท้องหมดแล้วครับ ซ้อมเฮ้ย <laughs> เคี้ยวเอื้องไปหมดแล้วครับ กำเมืองมันว่าซ้อมเอื้องครับ ก็ประมาณนี้ครับ วัวเลี้ยงธรรมชาติครับ เต้านมตรงนี้ครับ ถ้าเขาขยับขานี่ จะรู้เลยนะว่าเป็นเต้านมที่ ไม่ใช่ ตอนที่เขาเลี้ยงลูกแล้วนมยุบนะ ตรงนี้จะเป็นเต้านมสำหรับ ลูกตัวต่อไปครับนี่ เพราะว่าตอนเขาเป็นสาวนี่ก็อย่างนี้แหละ จะหย่อนหย่อนข้างหน้ามาก่อน หย่อนช่วงนี้ครับ จะนิ่มๆเหมือนลูกโป่งใส่น้ำครับนี่ เห็นได้ชัดครับ แต่อีกนานครับ อีกหลายเดือน กว่านมจะเต็ม จะพองเต็มที่ จะโตเต็มที่ สำหรับ ผลิตน้ำนมให้ลูกตัวต่อไปครับ เจ้านี่กินนมไปตั้ง หกเจ็ด เดือน แปด เดือนแล้วมั้ง กว่าจะหย่านมได้ เดินตามไว้ก่อนเลยครับ เพื่อจะได้กินหญ้าสับกับเขามั่ง นี่ทุกตัวเห็นแสนดีกินครับ ขนตรงนี้จะเป็นเหมือนปานครับ จะไม่ใช่แซมขาวแบบข้างหน้าตรงนี้ อยากจะกินหญ้าครับ ก็เลยจับได้ ลูบได้ เกาได้ ตอนพาไปเดินนี่จับไม่ได้เลย แต่นกก็ใหญ่ พอสมควรครับ ไม่ใหญ่มาก เป็นวัวตัวเมียครับ โดยรวมแล้วก็ สวยในระดับ เอฟ สอง ครับ หุ่นดีครับ หุ่นเหมือนแม่เลย แต่หน้าตาจะสวยกว่าเพราะว่าไม่มีเขาครับ หุ่นดีมาก โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้กับ น้องวัวแดง สองสามตัวนี่แหละครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันครับผม ไว้จะมา ถ่ายคลิปให้ทุกท่านได้ชมในทุกๆวันครับ อัปเดตวัวท้องแล้วก็ เป็นถ่ายคลิปวิวสวยๆครับ บรรยากาศดีๆครับ นี่ก็มีก้อนเมฆ ไม่รู้ว่าเป็นเมฆฝนหรือเปล่าครับ เริ่มมาแล้ว ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ เดี๋ยวจะเอาหญ้ามาให้ วัวพวกนี้ก่อน จะกินเสร็จก็จะพาเข้าคอกครับ ครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ